สิ่งที่สำคัญที่สุด เรื่องสติ ธรรมที่มีอุปการะมาก สติแล้วก็สัมปชัญญะ คนเราถ้ามีสติ แล้วก็มันมีความรู้สึกตัวด้วยสัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้ ระลึกได้ถึงดีถึงชั่ว ทุกอย่าง ระลึกได้ถึงสิ่งใดที่จะมากระทบ ในอายตนะของเรา อายตนะภายในคือตาหูจมูก ลิ้นกายใจ อายตนะที่มากระทบ ต่อตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เรียกว่าอายตนะภายนอก คือพวกรูปพวกเสียงพวกกลิ่นพวกรส พวกโผฏฐัพพะต่างๆที่มากระทบเรา ระหว่างอายตนะภายนอก กับภายในที่กระทบกัน แล้วถ้าเราขาดสติ มันก็ขาดสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัว เราก็รับเข้าไป ถ้าขาดสติ เมื่อขาดสติแล้วปัญญามันก็ไม่มี ที่มันรับเข้าไปก็เพราะไม่มีปัญญา การที่เราไปรับเรื่อง ของการโกรธการพึ่งต่างๆเขานินทาว่าร้ายก็รับเป็นฟืนเป็นไฟ โกรธเขา ไม่พอใจเขาอย่างนี้ นั่นก็เพราะขาดสติ คือ <coughs> เมื่อเราฝึกหัดสติของเราดี ในการที่จะมีสติว่องไว ก็อยู่ที่การ มีสมาธิ โดยสมาธิแก่กล้า แล้วก็มันก็สติก็ว่องไว ว่องไวตอนที่เจริญวิปัสสนาเพราะว่าธรรมที่เกิดขึ้น มันรวดเร็ว ชั่วแวบเดียวชั่ววินาทีสองวินาทีนี้ พระธรรมมันเกิดขึ้น ถ้าสติไม่ทันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร นั่นต้องรู้ทัน เมื่อรู้ทันเราก็ละทัน สำคัญที่สุดเมื่อมีสติแล้วเมื่อเราฝึกหัดสติดี ปัญญามันอยู่คู่สติท่านเรียกว่ามีสติก็มีปัญญามีสติปัญญา เป็นคนมีสติปัญญา ปัญญาก็คือรู้จักเท่าทัน ของผัสสะที่เกิดขึ้น คือสัมผัส ที่มากระทบเรานั่นแหละ จะกระทบส่วนหนึ่งส่วนใดในอายตนะ หรือประตูก็ได้ ประตูทางอก ประตูทางตาหูจมูกลิ้นกายใจประตู นี้ที่จะกระทบกับใจเมื่อรับเข้ามาแล้ว มันมาจากอายตนะภายนอก อายตนะภายนอกก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ส่วนธรรมารมณ์มันเป็นเกิดขึ้นจากภายในที่มันรับจากภายนอกนั่นแหละ หรือมันชอบหรือไม่ชอบ มันเกิดขึ้นที่อารมณ์คือความนึกคิดของเรา อันนี้ ถ้าเรามีสติที่เรารู้สึกตัวในความนึกคิด นั่นเป็นตัวสัมปชัญญะเหมือนกัน ที่เราเห็นรูป เราชอบรูป ที่มันชอบรูป นั่นก็เกี่ยวกับตัวจิตอะที่มันชอบ ถ้าเราไม่ละมันละมันไม่ทัน มันดับไปแล้วอย่างนี้ก็เรียกว่ายังเป็นโมหะ ต้องละให้ทัน คือว่าการทำวิปัสสนา คือละทั้ง ส่วนที่เวลานั่งอยู่เราก็ต้องละ ที่เห็นรูปเป็นได้รูปได้เสียงได้กลิ่นได้รส บางทีเรานั่งอยู่มันเกิดอยากอะไรขึ้นมาอย่างนี้ บางทีอยากถึงน้ำลายหกก็มี เราก็ต้องละ ที่เราจะไม่ติด ต่อรสอาหาร ก็เพราะเราละนั่นแหละ ที่เราจะไม่ติดต่อสิ่งใด ก็เพราะเราละนั่นแหละ ตัวละนั้นเป็นตัวปัญญาเป็นตัววิปัสสนา เราต้องเข้าใจอย่างนั้น แล้วความมีจิตใจ ของเรานี่ ให้เป็นตัวตนของเราจริงๆคือว่าสมมุติเป็นตัวตนของเรา อะไรที่จะรักษาตัวเรานี่ ให้มีความสุขมีความสบาย มีความเจริญมีความก้าวหน้า มันอยู่ที่ใจของเราเท่านั้น ถ้าใจของเรามันสกปรกมันคิดสกปรก มันรับเอาของ เข้ามามันก็สกปรก เพราะว่า ในพระนิพพานนั้นจะไม่มีฝุ่น ละอองธุลีอะไรเลยที่เป็นความเศร้าหมองเป็นความสกปรกไม่มี เป็นความละเอียดอ่อนสะอาด เรา ปรารถนาพระนิพพานเราก็จะต้องฝึกหัด คลายมันออกเสียให้หมดจากจิต สิ่งที่มีอยู่ เราก็จะมีอะไร ตัวใหญ่ก็มีโลภมีโกรธมีหลง ตัวสูงขึ้นมาก็มีราคะ โทสะโมหะ โทสะตัวสูงก็เป็นตัวเล็กก็เรียกว่าปฏิฆะ ตัวปฏิฆะตัวไม่พอใจ ที่เราไม่พอใจในสิ่งใด ไม่พอใจในรูปไม่พอใจในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ แล้วอารมณ์ของเราที่เกิดที่ว่าเกิดฟุ้งซ่านมาเหมือนบางคนเคยฟุ้งซ่านขึ้นมา เราไม่ชอบอารมณ์นั้น แต่มันฟุ้งขึ้นมา ก็ใครทำให้เรา เราทำของเราเอง มันปรุงมันแต่งขึ้นมาเองตัวสังขาร เราก็ต้องสู้มันเรารู้ว่ามันเป็นโทษ เราต้องรู้เหตุของมันตรงนี้ ว่าถ้าเรารับ คิดต่อเนื่องกับมันไปมันเป็นสังขารที่ปรุงแต่ง เราต้องรู้ว่าตัวสังขารคืออะไรสังขารคือตัวปรุงตัวแต่ง เรื่องมีเหตุขึ้นแล้วมีจุดขึ้นแล้ว มันก็ ขยายกว้างออกไปคือการคิดต่างๆนานานั่นเอง ให้มันกว้างขวางใหญ่โตออกไป จนมีเรื่องมีราวได้เรื่องได้ราว ก็เพราะเรารู้ว่ามันเป็นโทษ การที่เรารู้ว่า เมื่อเราฟุ้งซ่านแล้วมันเป็นโทษ ต้องไปกระทบกระทั่งกับผู้อื่น เรารู้แล้วโทษนั้นมันเป็นทุกข์ของเรา ทำให้เราได้รับทุกข์ทำให้ผู้อื่นได้รับทุกข์ การที่ตัวเราได้รับทุกข์และผู้อื่นได้รับทุกข์ด้วยเพราะเราก็เพราะว่านั่นไปเข้าองค์มรรคแล้ว ที่ว่าสัมมาสังกัปปะ ไม่คิดเบียดเบียนตนเอง <coughs> และผู้อื่น ไม่คิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น นี่มันไปเข้าแล้วองค์มรรค เรา เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นแล้วต้องนึก ระลึกถึงมรรคทันที ว่ามันเข้าองค์มรรคองค์ไหน การที่เรารู้ ว่าเป็นองค์มรรคองค์ไหนนั่นแหละ เป็นตัวปัญญา เราต้องรู้อย่างนั้น อย่าไม่รู้ ไม่ใช่ว่าละตะพึดตะพือแต่ไม่รู้ว่าละอะไร อย่างนี้ ไม่ใช่ปัญญา ได้ยินคำสั่งสอนว่า รู้แล้วไม่ละ แต่ที่ละนั้นเป็นตัวอะไร ไม่รู้ อย่างนี้ไม่ใช่ปัญญา มันเป็นแต่เพียงทับเป็นแต่เพียงกดไว้ โดยอำนาจของสมาธิหรือสมถะ มันก็หยุดได้ดับได้ แต่ขาดปัญญา คือว่าที่ตัวที่เราละมันได้นั้นเป็นตัวโทสะหรือเป็นตัวราคะ ต้องรู้อย่างนั้น การรู้อย่างนั้นเรียกว่ามีปัญญา เพราะเราเรียนละปฏิบัติธรรมเพื่อละอะไร เพื่อละราคะเพื่อละโทสะ เมื่อรู้จักละสองอย่างนี้ ความเป็นโมหะความหลงมันก็ไม่มี เราต้องรู้อย่างนี้ การที่ปฏิบัติ ที่บางคนถึงกระท้อถอยมานานแล้วปฏิบัติมาน่าจะหลุดจะพ้นบ้าง น่าจะผ่านทำขั้นต้นบ้าง ก็เพราะอะไรนี่ปัญญานี่แหละ ไม่ใช่อื่น ศีลดี บางคนก็ศีลยังบกพร่อง แต่มองไม่รู้จักความบกพร่องของศีลนั่นก็เป็นโมหะ การสำรวจตนให้รู้ว่าบกพร่องศีลอันใด ศีลข้อไหน มันบกพร่อง คือมันต้องพร้อมทั้งศีลทั้งธรรม ไม่บกพร่อง จึงเรียกว่าเป็นอริยมรรค ศีลดี มีปัญญาดี มีสมาธิดี แล้วก็มีปัญญาดี อย่างนี้ก็เป็นอริยมรรค ทีนี้เรารู้ เรามีปัญญาละนี่แหละละแต่ไม่รู้ว่าที่ละนั้นเป็นอะไร อันนี้มันตรงกับที่พระพุทธองค์สอนว่า ละของที่ไม่รู้มันละอะไรกัน เราละของไม่รู้ มันละอะไรกัน หรือละของไม่มีมันละอะไรกัน ของที่ไม่เกิดมาแล้วเราว่าเราละได้ คือว่าบางคนที่ <coughs> ปฏิบัติธรรมนานๆหลงตนเอง ละราคะได้ ละโทสะได้แล้ว ไม่มีโทสะ แต่พอกระทบเข้า เรื่องกระทบแรงๆให้ได้รับความร้อนใจ หรือลำบากกาย โกรธขึ้นมาหารู้ไหมที่ตนโกรธนั่น เราจะเรียกว่าปัญญาอะไร ไม่ใช่ปัญญานั่น คือการที่ปฏิบัติธรรมหรือบางคนทำแต่สมาธินั่งสมาธิทำแต่ฌานจิตสงบ จริงในขณะที่ฌานมันข่มไว้นั่น เรียกว่าสมถะ มันไม่มีราคะมันไม่มีโทสะมันถูกข่มไว้เท่านั้น ไม่ใช่ตัวปัญญาที่ละได้ อันนี้เราฝึกฝนจนละมันได้ ฌานใจจะเกิดมาเมื่อไรฌานใจจะเกิดทางไหน รู้ทันทีอันนี้พวกราคะ นี่พวกโทสะ รู้อย่างนี้เรียกปัญญา เราเรียนละราคะเรียนละโทสะ รู้จักละทั้งสองอย่างนี้ได้ โมหะมันก็ไม่มีมันก็ดับ ตัวมันเอง เหมือนกับเราละสังโยชน์ทั้งเก้าได้แล้ว สังโยชน์ตัวที่10เป็นตัวอวิชชา มันก็ดับของมันเองไม่ต้องไปละตัวอวิชชา ไอ้คนที่ละคิดละตัว โมหะหรือละตัวอวิชชา นั่นมันหลงไหล มันไม่ได้ความ ละไม่ได้ ที่เคยแสดงอยู่บ่อยๆเมื่อก่อนว่าไอ้ตัวไม่รู้ แล้วไปละไอ้ตัวไม่รู้ไปละอะไรกัน เราที่เป็นผู้ศึกษาอยู่ ที่เรียกว่า เป็นผู้กำลังศึกษาอยู่ก็คือกำลังปฏิบัติธรรมอยู่นั่นเองเรียกว่าศึกษา เมื่อเรายังกำลังศึกษาอยู่ เราปัญญายังไม่พร้อม เรายังไม่รู้เท่าทันสัมผัสหรือผัสสะที่เกิดขึ้น แล้วเราจะไปละอะไร การคิดว่าละนั่นได้ละนี่ได้ นั่นมันความคิดมันเป็นตัวสังขาร ไม่ใช่ของจริง หรืออ่านหนังสือมากบางคนก็ได้ทำพระโสดาแล้วมีอ่านพระไตรปิฎกจน หลายฉบับ เคยมาปรารภพระอาจารย์ที่วัด เดี๋ยวนี้ผมไม่มีแล้วราคะโทสะ ไม่มี ตั้งแต่อ่านพระไตรปิฎกมาแล้ว รู้สึกจิตใจชื่นบานเบิกบาน นั่นมันจิตเป็นสุขเวทนาเท่านั้น คือจิตมีศรัทธาเลื่อมใส ในพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เดินดื่มด่ำในบุญกุศล ก็เข้าใจว่าสงบ แต่ที่ไหนได้ ยังนอนอยู่กับเมียนั่นแหละ เราจะเรียกว่าละราคะได้อย่างไร มันไม่ได้ เลยบอกว่าถ้าไม่ได้ตัดสังโยชน์นั้นมันละไม่ได้หรอก มันเป็นแต่เพียงข่มไม่ได้ บางที3 4 5 วันจิตใจนี่ไม่มีเลย จะเป็นราคะจะเป็นโทสะ นั่นมันเป็นเพียงวิคัมมะนิพพาน ที่จิตเรา ว่างโปร่ง เราทำวิปัสสนาอยู่นานๆ จิตมันถึงพระนิพพาน ขั้นที่หยุดได้นานๆทำพระนิพพานเกิดกับจิตอยู่นานๆแต่ยังไม่ใช่เป็นสมุจเฉท ที่เราตาทังคะนิพพานคือว่า จิตเราว่างโปร่งสงบอยู่ชั่วพักๆคู่ๆหรือวันสองวัน แต่นี่ไอ้ที่ชั่วประเดี๋ยวประดาวนี่ เรียกว่าตาทังคะ ที่หยุดได้แล้วเป็นวัน ครึ่งวันสองวันสามวัน เป็นวิคัมมะ ต่อเมื่อไรตัดสมุจเฉทได้ต่อเมื่อทำ อริยมรรคพร้อมมูลแล้วเมื่อนั้น ละสังโยชน์ได้จึงจะเรียกว่าตัดสมุจเฉท <coughs> สมุจเฉทประหารก็คือว่า สมุจเฉทตามขั้นของธรรมเช่นพระโสดาก็ตัดสมุจเฉทได้3พระสกทาคามีก็ละแล้วราคะโทสะได้ครึ่งหนึ่ง เรียกว่าห้าไม่เต็ม เป็นสังโยชน์เหมือนกัน สังโยชน์3แล้วก็อีก2ครึ่ง นี่รู้ยาก เขาไม่ผู้ปฏิบัติทางสมถะไม่ยาก ที่ข่มราคะโทสะไว้ได้นั่นแหละ มันมีแต่มันไม่ออกไป มันเกิดขึ้นมาที่จิตแต่มันไม่ออกไปหา เรียกว่าข่มไว้ได้ จึงไม่ไปรับเอามา อันนี้ถ้าพระอนาคา ถ้าเป็นราคะหรือโทสะ นี่สังโยชน์ห้าได้เต็ม มันขึ้นได้แค่ห้านั่นแหละ ถ้าทำมันเต็มถ้าว่าเราจะละได้ห้าก็เรียกว่าได้พระอนาคา คือตัดสังโยชน์ทั้งสิ้นสังโยชน์ห้าสังโยชน์สาม สังโยชน์อีกครึ่งหนึ่ง ราคะครึ่งโทสะครึ่งเรียกสกทาคามี ละราคะโทสะได้หมด ก็เป็นสังโยชน์ห้า ที่เบื้องปลายเป็นของพระอรหันต์โดยเฉพาะ รูปราคะอารูปราคะมานะอุทธัจจะ ละสี่ตัวนี้ได้อวิชชาตัวสุดท้ายมันก็หมด นี่ที่สอนนี่วันนี้ก็คือว่าให้รู้จัก มีสติ ฝึกหัดสติให้มาก ให้ทัน แล้วก็ให้รู้ว่า ธรรมที่เกิดขึ้น สัมผัสที่เกิดขึ้นมันเป็นตัวอะไร พอดีพวกโทสะที่เราละมันดับก็คือเราละโทสะนั่นเอง เห็นเขาด่าเรามาเปี้ยง ด่าเรานั่นแหละ จิตเราไม่โกรธ เราละทันที แล้วก็ จิตเราก็ไม่โกรธและไม่โต้ตอบอะไร นั่นเรียกว่าละโทสะได้ เรามีปัญญานี่วันนี้เราละโทสะได้ เขาด่าเราเราไม่โกรธ นี่ปัญญา และอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ถ้าเหมือนกินอาหาร อาหารนี้อร่อย แล้วเราละได้ เรากินเข้าไป ก็รู้สึกเฉยๆไม่พออกพอใจอะไร อย่างนั้นเรียกว่าละราคะได้ ละรส และนี่ก็เช่นเดียวกันนี่ยกตัวอย่างให้ฟัง จบเพียงเท่านี้